สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ ได้เวลากินพี่น้อง ตำน้ำพริกมะขาม ไก่บดพี่น้อง ไก่บด หมูบด ปลาแห้งแล้วแต่พี่น้อง ฝักมะขามอ่อนตำใส่หอมกระเทียมพริก
สวัสดีครับ
ปรุงเครื่องแล้วก็ไปผัดนะคะ
มา อันนี้ข้าวข้าวมันไก่
เอาที่ยำออกไปมันยังมันว่าง
อาจจะ
จวดเข้ามา
เออถูสามารถตัว ไก่ป่าอะไรกันดื้อยื้อกินยาก
มาเด้อพี่น้อง ของฮ้อนๆ
มะขามอ่อนเจ้ะ
อืม ลืมใส่กะปิ
อืมใครไปกินน้ำกวนเอา
แซ่บพี่น้อง ใครบ่มักพริกป่น พริกแห้งพริกสดตำได้เลย ทำไม่ยาก มีแต่กินบ่เฮ็ดวิธีทำ โดนๆล่ะพี่น้อง แมงวันวานสิหามกัน ไก่ถังขยะ ของอื่นเขาเจ้ามีบ่
มีกันมาหนา
เขือหน่อย ข้าวหุงหน่อยๆคือสวงหลายท่ะ
เรือบ่บ่ขาม
หืม
มะขามเรือบ่
ในตู้ เจ้าที่กินส้มจ้ะ
อืม
พริก แจ่ว ไปกินอยู่ร้าน มาเด้อพี่น้อง อืม แค่หน่อย ล้างมะขามดีๆ สะเด็ดน้ำแล้ว ตำเครื่องแล้วแล้วก็ใส่ ตำลงไปแล้วก็ไปผัด รสน้ำปลา ขายของก็บ่ม่วนหรอก ฟ้าว ระยอง ล็อกดาวน์เคอร์ฟิว สามทุ่มถึงตีสี่ ทุ่มครึ่ง ขายของเริ่มเคลียร์ สองทุ่มกันนี้พี่น้อง กลับมาห้อง ขอบคุณกำลังใจ สุหม่องสุบอนสุผู้สุคนพี่น้อง ไกลๆ ผู้ใหม่ผู้เก่า เข้ามาหากัน ไปหากันซ่าก็อย่าว่ากัน
อืมอิหยังน่ะ
มัน
ขิง อี
โอ้ย ครับ ต้องหวานเขา
อืมคือบ่ฮ้อน
ฮะ คนละอย่างกัน
จ้ะ
มันไก่กับเขาธรรมดา ธรรมดา โรคภัยกับพี่น้องเอ้ยเมื่อย บ่อยากเว้าก็เว้า พี่ให้น้องดูแลเจ้าของ น้ำสมุนไพรต้มกินเข้าไป ยายหนิงก็ฉีดยาเข็มสองกับเดือนหน้า ยี่สิบสามกันยา เพิ่นข่าว หมอพร้อมให้ลงทะเบียนไว้ เข้าไปเพจสตูแล้วก็ แอปหมอพร้อมพี่น้องคะ ได้คิวมือใดก็มือนั่นล่ะ ดีกว่า เฮาบ่มีมือ ตรวจลงได้เลยเพิ่นว่า เห็นนั้น เพิ่นอัดคลิป ท้องพร้อมนะ ติดเชื้อตายทั้งแม่ทั้งลูก
จ้ะ
อัดคลิปสั่งผัว
อืม
เบิ่งแล้วก็น้ำตาไหลพี่น้อง เสียใจนำแล้วก็บ่อยากพ้อบ่อยากเห็น เอาข้าวเจ้าคือบ่อยู่
มีอยู่
เฮ้ยใครบอก ขอให้ตลอดปลอดภัย สุผู้สุคน พี่น้องไกลพี่น้องไกล ต่างประเทศก็คือกันพี่น้องค่ะ ประเทศเฮาติดอยู่อันดับสี่สิบสี่
อันดับที่หนึ่งอ่ะ
สหรัฐ พวกเจ้าอยากกลับไทยก็มี
มีเพิ่มนะ ข้าว
อืม มันข้าวเจ้า
เพิ่มได้
ยำง่าย สำดอกว่า
กินหลายบ่ดี นั่นบ่
กินหลายกินน้อยก็อิ่มคือเก่า
กินหลายบ่ดีมันอิ่ม
แต่ยายหนิงนี่กินหลาย ข้าวเยอะ กลับหน่อยบ่เป็นหยัง ถ้ากินบ่เป็นตาแซ่บซื่อๆ แต่มันก็แซ่บ ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ เวลาเขาผัด เนาะจับมาแบบจับมา
อืม
น้ำกรอบดีเลย อืม ครอบครอบครอบ เป็นพวงเป็นพวง เคยปลูกอยู่บ้าน
เดี๋ยวนี้ก็มีต้นหนึ่ง แต่บ้านค่อยหรอก
ถั่วพูขึ้นยอดเต็ม
อืม
ดอกก็เต็ม กำลังซ้อม
ก็เคยจะพูด
มีบ่
อืมเครื่องมางไปจะโดนเนาะ
จ้ะ
จำปลาจำเมี่ยง
เรียกยังครับ
อืม
ขึ้นไปลงไป คลิปพี่น้องค่ะ เบิ่งบ่เบิ่งกะ แล้วแต่ <laughs> ให้กำลังใจกันละเนาะพี่น้อง คิดว่าจังใด จักหน่อยก็ อืม ผักขาควรเลย อืม
อืม
ส่วนผักครับ
ตอนแซ่บแบบกระทะสั่ง
อืม หาทิชชู่ ขอบคุณเด้อพี่น้องจ้า ไก่อยู่ไก่สุหมังสุบอน
อืม
ผักจนจะหมด
อืม
แซ่บ
ยำดีกับแจ่วเนี่ย
แต่ว่ายายหนิงเนี่ยสดก็กินได้บ่หลายเพราะว่าแขวบ่ดีพี่น้องลวกเปื่อยๆหนึ่งเปื่อยๆ
จำ
ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนขอให้รักษาสุขภาพนะคะเบิ่งแยงจากของลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ